ยายเคยระลึกชาติได้ตั้งแต่สมัย ยังไม่ได้สร้างวัดตั้งแต่ไปเจอหลวงเจ้าหลวงพ่อวัดปากน้ำอ่ะ ใช่ไหม ไปเรียนธรรมะก็เรื่องพ่อ ลูกพ่อตายที่เริ่มแรกอะพ่อ พ่อเขาบอกว่าลูกทุกคนสมัยนั้นมันยังตัวมันยังไม่โตมันวัยรุ่น พ่อเขาบอกลูกทุกคนน่ะกูจะตีอีจันเนี่ยมากที่สุดพ่อเขาว่าอย่างนี้นะ เราก็ไม่รู้ แต่ยายเป็นคนซนมากแล้วพ่อเขาบอกว่า พ่อเขาบอกว่า ยังไงไงเราก็กลัวบาปอ่ะ พ่อตายจะต้องขอธรรมาให้ได้ เราก็ไม่ได้ขอธรรมาพ่อพ่อตายแล้วเราไปเที่ยวไปไปซนอ่ะ วัยรุ่นอายุวัยรุ่น ยายก็ซนยายก็ไปทุ่งไร่ทุ่งนาตามภาษาเป็นคนชาวไร่ชาวนาเนี่ย ไปตามภาษายายเนี่ยนะ กลับมา พ่อก็ตาย พี่น้องมันก็ด่าเอา มึงไปไหนมาว่าพ่อตายแล้ว ใครๆก็ขอธรรมาหรือว่ามึงอยู่คนเดียวไม่ได้ขอธรรมาพี่น้องก็ว่า เอเราก็เสียใจไม่ได้ขอธรรมา พ่อเขาบอกว่าลูกทุกคนกูจะตีจันมากเออ กูไม่รู้จะทำไม เช้าก็ป้อนข้าวอยู่นี่ยังไม่ตายเอเราไปเที่ยวกลับมาพ่อตาย แล้วอยู่อยู่มาก็ว่าปากน้ำเขาก็ล่ำลือกัน ว่าใครนั่งเห็นธรรมกายน่ะ จะไปหาพ่อแม่ที่ตายจะไปหาคนตายไปนรกสวรรค์ได้ ทีนี้เราก็ ก็บอกก็พี่น้องพ่อก็ตายเหลือแต่แม่ บอกก็พี่มั่งบอกก็แม่มั่งแม่แม่ พี่พี่แม่ก็เป็นเศรษฐีชาวนานะเขามีสร้อยเส้นเบลอ สอกทองเทิงเยอะก็บ้านหลังใหญ่เขาเอาไปไว้บนขื่อเนี่ยถึงเวลาจะใช้เอาลงมา ให้ใส่ บอกไม่เอาพี่สาวก็บอก มึงจะเอาอะไรมา กูจะให้มึงไม่ต้องไปอ่ะพี่เขาจะไม่ให้ไป บอกไม่ได้พี่ต้องไปไปก่อนเนี่ยแล้วจะกลับมาหาใหม่ ก็บอกเขาพี่สาวว่างั้น แล้วไปวัดปากน้ำ ก็ไปเจออาจารย์คน เขากำลังสอนธรรมะอาจารย์ตก เขาก็สอนธรรมะให้ยาย ยายก็เห็นธรรมกาย เห็นธรรมกายก็ เห็นธรรมกายแล้วทำไง เขาก็ต่อต่อให้เขาบอกเขาว่า พ่อตายไปนั่งอยู่ที่ไหนอยากจะเห็นพ่อยังไง เขาก็บอกว่า เอานี่จะไปนั่งธรรมกายใสเดียวเขาก็ต่อธรรมกายดี ยายก็ไปนั่งธรรมกายใส ใสแล้วยายก็ ยายก็อธิษฐานยาย จะบอกคุณขอให้บุญกุศลข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าถึงธรรมกายเนี่ย พ่อของข้าพเจ้าอยู่ที่ไหนขอให้ธรรมกายข้าพเจ้า นำข้าพเจ้าไป ธรรมกายเนี่ยเขาก็จะออกไปเลย ลอยลิ่ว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 ไปจ้ะไปถึงแห่งหนึ่งนะ ไปถึงแห่งหนึ่งโอ้โหควายเนี่ยมันลุกสูงจ้ะ ลุกสูงแล้วธรรมกายนี่ก็ลอยบนเหนือไฟ ไฟนี่ดับลงดับลงดับลง ดับไปเห็นสัตว์นรกมันตกนรกเลยนะเยอะจะจมโพจมโพ เมื่อสัตว์นรกมันตกมานี่จมโพจมโพโอ้โหแล้วเราก็เห็นพ่อเราอีกแหละ แม่พ่อเรานี่มาจมโพจมโพอยู่ในนรกนี่ เอทำไงดี ก็ออกจากเข้าที่มาถามอาจารย์ใหม่ อาจารย์เขาบอกว่าให้อธิษฐานดิ เอาบุญที่ของเราที่ถึงธรรมกายเขาต่อให้ดีอะ ให้ช่วยพ่อได้ ไปอีกที่องค์ เนี่ยก็อธิษฐานจะบอกคุณให้บุญกุศลเนี่ย ช่วยข้าพเจ้าขอให้ธรรมกายข้าพเจ้าช่วยพ่อข้าพเจ้าให้ได้ ทีนี้ธรรมกายก็เลื่อนฌานเข้าไปรับพ่อ เอาพ่อขึ้นไปไว้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เอาไปไว้นิมานมนุษย์นี่เขาจะเรียกว่าบ้าน ชาวสวรรค์ที่เขาตายแล้วก็ไปอยู่บนสวรรค์ เขาเรียกว่าวิมาน ตายก็เก่าเก่า สมบัติจะชิ้นหนึ่งก็ไม่มีมีตามวิมาน พ่อเขาไม่มีอะไรเลย โอ้โหสงสารจัง ตกนรกนะไปช่วยจากนรกนะไปมาจริงๆเลยควายเนี่ยมันลุกท่วมหมดเลยกินเหล้าวันละสิบตังสิบตังนะพ่อนะ ทุกวันเลย แล้วเขาว่าลูกทุกคนจะตีอีจันมาก หน้ากลัวมันสนมันสนก็จะตีเลยพอเราโตแล้วเราก็คิดได้นะ ถ้ายายไปช่วยพ่อยายได้แล้วยายจะมีความสุขถ้ายายไม่ได้ช่วยพ่อยายขึ้นนรกแล้วเดี๋ยวตายป่านนี้จะตายไปแล้ว ยายกุ้มใจเพราะยายนี่เป็นคนกลัวบาปกลัวจริงๆมันใครกลัวเท่ายาย พ่อเขาบอกลูกทุกคนจะตีอีจันมากเลยเมื่อสมัยก่อนเราน่ะ
ค่ะ
อืมพ่อเขาว่า ไม่ได้ขอธรรมาพ่อพ่ออย่าต้องต้องไปเรียนธรรมะวัดปากน้ำนะ ถึงธรรมกายแล้วไปช่วยพ่อได้แล้วถึงได้ไม่ ถึงได้อยู่มาจนป่านนี้ถึงได้มาสร้างวัด นี้ มาสร้างวัดนี้ก็เพราะว่า เจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสค่ะ ว่าเอเราบวชแล้วเราจะเอาเขาไปไว้ที่ไหนดีเนาะ วัดปากน้ำก็แหม แน่นอึดอัดจังเลย แม่ชีเหมือนกันแล้วก็เป็นแม่ชี ก็เขาก็ไม่ค่อยมีกฎมีวินัยไม่เอาเว้ย จะไปหาแผ่นดินที่ชานเมืองสักหน่อย ก็มาหาแผ่นดินที่ชานเมืองทีนี้ยายยายกันนึกว่า เอ เราต้องคิดหาแผ่นดินสักแห่งนะฮะ ยายก็คิดได้ ยายก็ไป ให้คนไปขอแผ่นดิน ผืนที่อยู่ทุกวันเนี่ยที่สร้างวัดเนี่ย ห้าสิบไร่ แม่คุณวรณี ให้คุณเห็นไปมั้ย แล้วเขาก็เลย ขอห้าสิบไร่เขาให้ยกหมดยกให้หมดผืนเลยจ้ะ